ฉันจะลงไปช่วยเขาข้างล่าง
หนูขอไปด้วยนะคะ
ไม่ต้อง
แต่
แกรู้หรือเปล่า ว่าไอ้สะดมมันเคยพูดเหน็บฉันเอาไว้ว่า ชีวิตฉัน ถ้าไม่มีแกคอยดูแล ฉันก็คงลำบาก
ไม่จริงเลยนะคะคุณ หนูต่างหาก ถ้าชีวิตหนูไม่มีคุณ ชีวิตหนูจะลำบากค่ะ
ถ้าไม่จริง แกก็ปล่อยให้ฉันทำอะไรเองบ้าง คนอื่นก็จะได้เห็นว่า ชีวิตเขาถ้าอยู่กับฉัน เขาจะไม่ลำบาก อาชา อัมพา มีอะไรให้ฉันช่วยไหม
คือผมว่าอย่าดีกว่านะครับ เดี๋ยวมือคุณลำพรจะเหม็นคาวนะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ เลอะก็ล้างได้ ทำอะไรกัน
อ๋อ ฉันกำลังจะทุบหัวปลาทำแกงส้มนะจ๊ะ
อืมอืมอืม